ครับเรายังอยู่กับท่านผู้ชมนะครับกำลังพูดกันถึงเรื่องของแก๊งหลอกลวงประชาชนอ้างว่านำธนบัตรสีดำๆมา แล้วก็สุดท้ายปุ๊บนำยาตรงโน้นตรงนี้มา แล้วก็หลอกให้คนไทยเนี่ยจ่ายเงินเมื่อก่อนนี้หลอกชาวต่างชาติครับถ้าไม่น่าเชื่อนะครับ ตอนนี้วิวัฒนาการเปลี่ยนไปมาหลอกคนไทยเอง
นะ ครับ
คนดำมาหลอกคนไทย
คนดำเราคนไทยครับผม
คนดำนี่ส่วนมากเป็นชาวอะไรฮะ
มีไนจีเรียนะฮะแคเมรูนไอวอรี่โคสต์นะ
ครับ
กี
ฮะ
ครับ
นี
กินีนะพวกนี้ฮะ
อืม แล้วพวกนี้วิธีการรู้จักอย่างสมมติผมกับคุณเอกเนี่ย
ครับ
เขาจะมาทำความรู้จักกับผมได้ไงฮะ
พวกนี้จะมีขั้นตอนครับ
ครับ
หนึ่งขั้นตอนคือการเลือกเหยื่อ ขั้นตอนทำความรู้จักก่อน
อืม
เขาก็จะเขาก็จะมองลักษณะของเรานี่แหละว่าเราดูท่าทางแล้ว
ครับ
มีเงินนะ
เป็น อ่าเป็น
อืม
ดูท่าดูดี
ยังไง
ครับ
ทำงานอะไรอะไรเงี้ยฮะ
ใช่
ครับ
พวกนี้ก็จะไปเปิดโรงแรมหรูเลยฮะเบื้องต้นคือเปิดโรงแรมเปิดโรงแรมค่อนข้างดีโรงแรมหรู
อืม เขาจะมาติดสนิทกับผมยังไงวิธีการนะครับ
ตีสนิทเลยครับเข้าไปตีสนิทว่าเนี่ยผมเนี่ยมาจากต่างประเทศนะ
อ่า
ผมอยากจะทำธุรกิจในเมืองไทย
อ่า
ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงผมผมจะทำอะไรได้บ้างในเมืองไทย
ครับ อ่า
ที่พอจะเป็นเงิน
ครับ
ผมมีเงินแต่ว่าผม
อืม
จะมาลงทุน
ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงในเมืองไทย
อ่าใช่
อืม
อ่าคือเนี่ยถ้าคุณให้ความให้คำแนะนำผมเนี่ย
มัน
เรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในเรื่องการธุรกิจแล้วผมสามารถลงทุนได้คุณเอาเปอร์เซ็นต์ไป
อืม นี่มาแบบฟอร์มแบบนักธุรกิจเลย
ใช่
ใช่และ
อืม
สร้างความเชื่อมั่นนะฮะ
การแต่งตัวการแต่งตัวเขาเนี่ยแต่งตัวดีนะฮะ
ครับ
สร้างความเชื่อมั่น
แต่งตัวที่เจอจะจับแต่ละเคสเนี่ย
ครับ
แต่งตัวโอ้โหผ้าไหม
โอ้โห
นะฮะผ้า
อืม
ครับ
ไหมใส่แหวน
ครับ
ใส่สร้อยแต่ของปลอมหมดนะฮะ
ครับ โอ้โหครับ
แต่ของปลอมหมดเลยที่เจอที่จับนะ
อืม
ครับ
ฮะแต่ง
ครับ
ครับ
ตัวดีสร้างความเชื่อมั่นตัวเองก่อน
ที่ ที่มาที่ไปของแก๊ง Black Money มาเป็นมายังไงฮะ
เบื้องต้นนี่ เริ่มต้นจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่เขามีการหลอกลวงกันมา
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ลามมาถึงเนี่ยจนเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
ตัวที่มีชาวผิวดำอย่างที่ว่าเนี่ยประเทศ
เริ่มจาก คนดำ ครับ
แอฟริกาพวกอะไรต่างๆนี้
ครับ
ครับ เข้ามาหลอก อ่าเริ่มจากที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
หลังจากนั้นมาระบาดทั่วทั่วโลกไงฮะ
โซนเอเชียโซนนะฮะก็เข้ามาที่ประเทศไทยนี่ก็
ครับ
นานหรือยังครับเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย
โอ้นานมากนะฮะ
หลายปีแล้วครับแต่
หลายปีแล้วครับ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะหลอกคนชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะอายุค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับ
อืม
ที่จะตามไม่ทันเรื่องเทคโนโลยี
ครับ
นะครับตามไม่ทันเทคโนโลยีตามไม่ทันข้อมูลข่าวสาร
เรื่องข่าวสารที่ไม่รับ
อืม
เป็น
ฟังข้อมูลข่าวสารจากใครอะไรเงี้ย
ชาวต่างชาติก็จะเข้ามานะฮะเป็นนักธุรกิจเนี่ยคุณนะผมทำธุรกิจกับผมนะผมมีเงินนะ
ครับ
ครับ
ผมมีเงินทำสามารถทำธุรกิจได้คุณให้ความให้ความรู้กับผม
อืม
ให้ความไว้วางใจผมนะเดี๋ยวผมจะแบ่งเปอร์เซ็นต์
แนะนำผมหน่อยผมมี
ครับ
ให้แนะนำ
เงิน
อันนี้คือในกรณีต่างชาติกับต่างชาติ
ผมหน่อย
ครับ
จะหลอกกันว่าในในฐานะที่ว่าเราคือนักธุรกิจ
ครับและปัจจุบันก็หลอกคนไทยแบบนี้ครับ
อ้างว่าเป็นนักธุรกิจนี่ลำดับต้นๆเลย
ใช่ ครับ
เดี๋ยวล่าสุดนะฮะที่ภายใต้การนำของท่านพลตำรวจโทดรปัญญามาเม่นนะฮะ
ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองแล้วก็พลตรีจำนงรัตนกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือทำการจับกุมสี่คนนะฮะคนดำสี่คนที่ไปหลอก
ครับ
ร้านอินเทอร์เน็ต
ครับ
ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี
อืม
ครับ
ผู้หญิงที่ร้านอินเทอร์เน็ต
ครับ
ครับซึ่งคนดำคนนี้เขาก็ทำงานเป็นครูสอนภาษา
ครับ
อยู่ที่โรงเรียนที่อำเภอเกาะจันทร์
อืม
ครับ
แล้วก็พอ
วิธีการเขาก็คือเข้าไปตีสนิทไปเล่นเน็ต
ครับ
ครับ
ใช้เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะสร้างความน่าเชื่อถือตัวเองที่เป็นอาจารย์อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
สุดท้ายก็พาพวกไปเข้าไปหลังร้าน
ครับ
อืม
ล้างตังค์ให้ดู
อ๋อ
อืม
<laughs> ล้างตังค์ให้ดู
ครับ
ก็บอกใส่กะละมังตีฟองผงซักฟอกใส่เข้าไปเลยใช่ไหมครับ
อ่า ครับครับถ้าเป็นจำนวนเยอะๆอย่างนี้นะฮะ
อืม
ครับแต่ถ้าใบเดียวเนี่ยเขาก็มาหยดให้ดูเหมือนภาพเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
ครับ
หยดหยดหยดค่อยๆล้างให้ดูทีละ
ครับ
อืมแต่แต่หลอกคนนั้นนี่ใช้เยอะ
ใบทีละใบทีละใบ
ๆ เลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับก็คือเข้าไปที่ห้องเขาไปเปิดโรงแรมที่พัทยาเขาไปรับเหยื่อเนี่ยมีอีกชุดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ขับรถไปนำเหยื่อ
ครับ
จากอำเภอเกาะจันทร์มาที่พัทยา
ครับ
เปิดโรงแรมรอไว้เลยฮะเราก็ซุ่มรอเวลาที่จะเข้าจับกลุ่มกันคือเขาก็ล้างให้ดู
ครับ
อืม
ล้างให้ดูโดยที่ใช้เนี่ยก็คือ หยิบใบไหนก็ได้ฮะใส่กระมังเขาตีฟองไว้
อืม แต่ยังไม่เสียเงินใช่ไหมผู้หญิงคนนั้น
เอ่อเสียไปแล้วฮะโดนไป
เยอะไหมครับ
หน่อยเดียวฮะสองหมื่นฮะ
อ๋อสอง
หมื่นสองหมื่น
ครับ
หมื่นก็ถือไม่เยอะนะ
ครับ แต่เขารู้ก่อนเลยมาแจ้งเราให้ไปจับ
ครับคุณเอกเห็นบอกว่า
ครับ เหยื่อแต่ละรายมีการใช้ยาให้กินไหมครับ?
เมื่อก่อนนะฮะเมื่อก่อนมีบางเคสที่เราจับกุมได้เนี่ยเขาจะอ้างว่าเนี่ยใน
ครับ
กล่องเงินเนี่ยมันมีสารเคมีที่เคลือบอยู่แรงมากบางทีต้องใส่ถุงมือ
ครับ ครับ ครับ
ปิดหน้ากากนะฮะปิดหน้ากากปิดมัสหน้ากากไว้แล้วก็ต้องกินยาตัวเนี้ยเพื่อที่จะไม่ให้
ครับ
ระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยสูดลมสูดดมไอ้พวกนี้อ่าสารพวกนี้เข้าไป
สูดเอาไอ้ ไอ้สารพวกนี้เข้าไป ครับ
ตกลงว่านั่นคือยาอะไรฮะ
บางทีก็ บางทีก็ให้ยากล่อมประสาท
แวเลียม อะไรพวกนี้
อา
อ่านะยากล่อมประสาทเข้าไปกินเลยฮะก็
ครับ
ครับ
พอเหยื่อทานเข้าไปแล้วเป็นยังไงครับ
นั่งดูแล้ว เคลิ้มฮะเคลิ้มก็ฟังเขาว่าอะไรก็ว่าตามกันหมดนะครับเห็นอะไร
เคลิ้ม ครับ
อืม
ก็เห็นจากที่มีสติสัมปชัญญะครบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
ครับ
ก็ลดลงไปแล้ว
ครับ
นะครับก็เป็นวิธีการของของบางแก๊งที่เขาที่เคยเจอมานะฮะที่เหยื่อเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้ววิธีการหลอกนี่เขาบอกว่าเกี่ยวกับ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยส่วนมากจะหลอกเกี่ยวกับเรื่องหาคู่ครอง
ใช่ ใช่ครับ
วิธีการเริ่มยังไงฮะ
คือการเป็นการ
หรือคล้ายๆคุณเอเมื่อกี้
สมัยนี้ก็อีเมลฮะ
อีเมลก่อน
คือไม่เห็นหน้ากันเลย
จดหมายอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแหละครับอีเมล
นะ
ครับ
เนี่ยแหละครับ
อา
เว็บไซต์หาคู่
ครับ
ครับ
นะฮะไม่เคยเห็นหน้ากัน
ครับ
นะครับก็ส่งจีบกันไปจีบกันมาสร้างความเชื่อมั่นกันไปสร้างความเชื่อมั่นกันมา
ครับ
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 เดี๋ยวฉันจะไปอยู่ฉันเกษียณแล้วนะอย่างเคสล่าสุดที่เราประสานงานกับทางตำรวจท่องเที่ยว
อืม
ครับ
ครับ
โดยชุดของท่านพลตำรวจโทดรปัญญามาเม่นเนี่ยนะครับก็
อือฮึ
รับแจ้งจากคนลาวนะครับ
ครับ
คนที่ประเทศลาวเลยที่เวียงจันทร์เนี่ยบอกว่าโดนหลอกเงินไป สูญเงินไปคิดเป็นเงินไทยแล้วยี่สิบเอ็ดล้านบาท
อือฮึ
โอ้โฮ
ยี่สิบเอ็ดล้านบาท
ยี่สิบล้านบาทไทย
มาหลอกในไทย
คือหลอกที่ประเทศลาวฮะ
อ๋อ หลอกที่ประเทศลาว
หลอกคนลาว
หลอกคนลาวเลย
หลอกคนลาวด้วยกัน
หลอกที่ประเทศลาวแต่คนลาวเนี่ยมา
ที่หนองคายฮะ
โอนเงิน
ข้ามฝั่งมาโอนเงินที่ประเทศไทย
ที่จังหวัดหนองคายหนองคาย
อืม
ครับ
โอ้โฮ
โอนเงินยี่สิบเอ็ด
โอนเงิน
ล้านเนี่ยนะครับ
โอนเงินยี่สิบเอ็ดล้าน
ค่อยๆทยอยโอน
ครับ
ครับ
ทยอยโอน
ใช่ครับ
ถ้า
บอกว่า
ครับ
บอกว่าเป็นนาวิกโยธิน
อืม
ครับ
ของสหรัฐ
เกษียณแล้ว
ครับ
ครับ
นาวิกโยธินของประเทศสหรัฐอเมริกาเกษียณแล้ว
อืม
ครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเว็บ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 ไซต์หาคู่ฮะแลกเปลี่ยนอีเมลกันตอบโต้กันเนี่ยครับ
อืม
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปอยู่กับเธอนะ
อืม
เนี่ยแต่ฉันเนี่ยมีเงินแต่ฉันยังไม่สามารถเอาออกออกไปได้
ครับ
ครับ
มีเงินติดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะเธอถ้าเธอมีเงินไหมถ้าเธอเธอมีเงินเนี่ยเธอส่งเข้ามาให้เป็นค่าธรรมเนียมในเรื่องการเอาเงินตรงนี้ออกมาแล้วเราจะไปมีความสุขด้วย
อืม อืม
ใช้ชีวิต
กัน
อืม
คู่ร่วมกัน
อืม
นี่นี่วิธีการให้ความหวัง
ครับ ครับ
พวกนี้เป็นคนดำหมดนะครับ
โอ้โฮ
ครับ
ครับ
เราก็ร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็จับกุมได้
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
คุณปรีชาครับ
อืม
ยี่สิบเอ็ดล้านบาท ถ้าเป็นคุณปรีชา ย อยากจะโอนเงินให้ไหมครับ?
ทำไมเขาต้องหลอกหลอกง่ายเหลือเกินครับ
นั่นน่ะสิ ครับ
เคสนี้ไม่เจอหน้ากันนะครับ
ไม่เจอหน้ากันด้วย
ไม่เคยเจอหน้าเลย
แล้วให้ยี่สิบเอ็ดล้าน
ครับ
ยี่สิบล้าน
เนี่ยผมไม่ยอมอ่ะผมไม่ให้อ่ะ
ผมว่าบาทเดียวก็ไม่ให้
แต่ว่าเขามีวิธีการพูดยังไงทำไม
ครับ
นะฮะการ
ต้องให้ผู้หญิงคนนั้น
อืม
นะฮะเจรจา
ใจอ่อนได้
แสดง
ผมก็ยัง
ต่อรอง
ว่าการหว่านล้อมเขา
คิดว่าประเทศเขามีการสอนเรื่องจิตวิทยาหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
โอ
ครับ
้ใช้จิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ
นะโน้มน้าวจิตใจคนโน้มน้าวจิตใจคนนะ
ครับ
โน้มน้าวจิตใจนะครับ
ครับ บางทีเขารู้เนี่ยคุยแป๊บเดียวเขารู้แล้วจุดอ่อนของคุณคืออะไรจุด
อืม
ครับ
อ่อนของคุณคืออะไรจุดอ่อนของคุณคืออะไรแล้วก็พูดเรื่องเนี้ย
อืมอืม
ครับ
ตอกย้ำไปเรื่อยตอกย้ำไปเรื่อยน่า
จี้ไปตรงจุดนั้นครับ
หาจุดอ่อนของเหยื่อให้ได้
ชี้ ใช่ของเหยื่อใช่ครับ
และหลังจากนั้นก็ทำสร้างความน่าเชื่อถือ
ใช่
หลังจากนั้นก็พยายามที่จะพูดไงก็ได้ให้หลอกโอนเงิน
ครับ
หรือไม่ก็ให้อีกคนหนึ่งหิ้วกระเป๋าแบบนี้
ครับ
ไปชนเลย
ครับ
นี่มีเยอะเลยอ่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับอยากให้ท่านผู้ชมดูนะว่ากระเป๋านี้สองล้านกว่าดอลลาร์
สองล้านดอลลาร์
มีอะไรและเขาทำยังไงบ้างฮะ เขาหิ้วกระเป๋าอย่างนี้มาทำไมฮะ
อันนี้คือขั้นตอนการหลอกลวงแล้วครับหลังจากสร้างความเชื่อมั่นนะฮะที่
ฮะ ครับ
จากล้างทีละใบสองใบไปแล้วนะฮะ
พูดก่อนเมื่อกี้
อืม
อ่า
หลังจากที่มาล้างให้ดูแล้ว
ครับ
อ่าผมมีเงินนะผมชวนคุณทำธุรกิจ
อืม
ผมมีเงินอ่าตอนนี้ก็เริ่มมีมีความเชื่อมั่นแล้วเหยื่อมีความเชื่อมั่นในตัวคนมาหลอก
ครับ อืม
คนมาหลอกก็เนี่ยผมมีเงินอยู่สองล้านดอล
ครับ
แต่ผมไม่มีน้ำยานะน้ำยาที่เขาที่เขาที่เขาใช้ล้างให้ดู
บอกในนี้คือสองล้านกว่าดอลลาร์
สองล้านดอลลาร์
ใช่ใช่สองล้าน
เขา
หิ้ว
ดอลลาร์
ไม่สามารถใช้ได้
หิ้วใบนี้มาเลย
หิ้วไปเลยบางทีก็เป็นตู้เซฟ
หิ้วมาเขาผ่านการตรวจมา
นะฮะ
แล้วแล้วผ่านผ่านยังไงฮะเอาถ้าเกิดกระเป๋าปิดอยู่อย่างนี้แล้วแล้วทำไงจะรู้ได้ไงก็เหมือนกระเป๋าธรรมดาหรือว่าเขาเขามีอะไรที่เป็นสติกเกอร์ติดไว้ลายเซ็นนายโน้นนายนี่หรือเปล่า
ผ่านการตรวจ เขาบอกว่า
อ๋อไม่ใช่ฮะคือตรงนี้ที่เขาหิ้วมาเนี่ยคือมาลักษณะที่ว่าผ่านการตรวจจากกรมศุลกากรมาแล้วคือที่มันเป็น
คือสร้างสถานการณ์ขึ้นมา
อ่า
ใช่สร้าง
อ่า
ใช่
สถานการณ์
แล้วหลังจากนั้นเปิดมาแล้วไงต่อฮะ
ผ่านเข้ามาประเทศไทยแล้ว ก็เป็นเงินนะฮะเป็นลักษณะเป็นกระดาษ เอสี่
อ่า
เนี่ยฮะหยิบได้หยิบดูได้เลย
ครับ
อ่า เอ สี่
อันนี้คือเป็นก้อนๆอย่างนี้เลย
เป็นก้อนๆเงี้ย
นะฮะเป็นก้อนๆขนาดเนี่ย
เดี๋ยวนะผงขาวๆนี่คืออะไรผงขาวเหรอฮะ
แป้งแป้งครับ
แป้ง
ที่ผมบอกว่ามันจะมีกลิ่นทิงเจอร์ไอโอดีน
แป้ง
เพื่ออะไรฮะ
แป้งโรยดับกลิ่น
ดับกลิ่นทิงเจอร์ฮะเพื่อไม่ให้
ครับ
ดับ
มีกลิ่นทิงเจอร์ครับ
อืม
เกิดแต่ทุกใบนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เคลือบทิงเจอใช่ไหม
ขนาด
ไม่ได้เคลือบทิงเจอร์ครับ
ไม่ได้เคลือบอันนี้คือกระดาษ
อืม
เงิน
เอ สี่
พวกนี้คือกระดาษ เอ สี่ตัด
เออแต่กลิ่นมันคล้ายๆกับกลิ่นธนบัตรเหมือนกันนะ
ใช่
ครับ
นะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
คล้ายเลย
คล้ายๆเลย
อันนี้เหมือนกับที่ในภาพวิดีโอเมื่อสักครู่ที่มีการล้างใช่ไหมครับ
อันนี้คือเป็นตัวที่จะมาหลอกละ
ตัวมาหลอกอ๋อครับ
ใช่
ครับแต่บางครั้งเนี่ย
ไม่มีไม่มีธนบัตรจริงแต่นี่ก็คือของปลอมละ
อ่า ใช่แต่ก็มีบางอันที่เป็นธนบัตรจริงถ้าเขาจะมาสาธิตให้ดูอีกครั้ง
ครับ เงินพวกนี้
อ่า
หนึ่งเขาจะใส่ธนบัตรจริงปนไปด้วย
อ่า
เงินพวกนี้จะจะทิ้งไว้ใน
อ๋อคือ โปะหน้าไว้
อ่า
ในกระเป๋าแบบนี้แล้วจะเอา
อ่าโปะหน้า
ครับครับ
ธนบัตรจริงที่เคลือบสีดำเคลือบทิงเจอร์ไอโอดีนเนี่ยมาโปะ
อืม
ครับ
หน้าไว้
ครับ
มาโปะไว้ที่หนึ่ง
แล้วก็หยิบให้ผู้ให้ผู้เสียหายเนี่ยให้เหยื่อเนี่ยหยิบเลย
ครับ
หยิบเลย
คุณอยากหยิบใบไหนไปล้างคุณก็หยิบ
สำลีนี่คืออะไรฮะ
สำลีเนี่ยที่เขาบอกว่าสำลีเนี่ยนะฮะ
ปิดไว้
อ่า
คือเขาอ้างว่าเขาต้องปิดไว้
อืม
เป็นตัว ป้องกันการตรวจสอบจากกรมศุลกากร
ครับ
หนึ่งเรื่องความชื้น
อืม
ความเชื่อถือฮะ
ความชื้น
สร้างความ
อืม
ในนี้ด้วย
น่าเชื่อถือ
สร้างความรู้สึกคือต้องตรง
นะฮะ
ครับแล้วก็ดูดความชื้นด้วย
นี้ต้องเอา
หรือความชื้น
ดูความชื้นด้วย
ครับ
นะฮะเพราะว่าเงินมันทีเก็บไว้นานใช่ไหมฮะนะ
ครับ อืม
อืม
อันนี้เป็นขนาดคล้ายๆกับธนบัตร
เท่ากันเลย
ฉีกดูได้ครับฉีกดูได้
เท่า เท่ากับธนบัตรนี่
ฉีกดูได้ครับ
ฉีกได้นี่แต่แต่ไม่ใช่
ใบละร้อยดอลลาร์นะครับ
แปดร้อยดอลลาร์ใช่ไหม
ร้อยดอลลาร์
ฉีกได้เลยครับกระดาษเอสี่ครับ
ฉีกนี่คือ
กระดาษเอสี่
นี่เอสี่ธรรมดา
ครับ
ครับเอสี่
ครับ
สีดำ
คือจะล้างยังไงก็ไม่ไม่ได้ละ
กระดาษสีดำ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
แต่เขามีวิธีการถ้าจะทำการพิสูจน์กระเป๋าใบนี้
ครับ
ครับ
ให้หยิบใบไหนมาเขาก็ล้างได้
เอ้ผมอยากให้ทีมงานลองเอาน้ำมามาดูนะมันใส่ด้วยว่าจะเป็นสีอะไรน้ำใส่แก้วสี
อันนี้อันนี้เป็นเคลือบทิงเจอร์ไหมฮะหรือไม่ได้เคลือบ
อัน อันไม่ใช่ฮะอันนี้คือกระดาษธรรมดาครับกระดาษ
อ๋อกระดาษธรรมดา
ครับ
ธรรมดา
อ๋อที่สีดำ
ครับกระดาษธรรมดา
อ๋อครับ
นี่นี่กระดาษธรรมดา
สีดำ
แต่ก็
คุณเองลองฉีกดูสักแผ่นก็ได้ไหมเป็น
ครับ